แม่ค้าครับ
ครับ
ไอ้เพิ่มไก่อีกตัวหนึ่งครับไก่หมดแล้ว
เอาสมาธิสแต็กหลายแท้
ฮะ อ่าไอ้ที่เลี้ยงอยู่ขายไหมครับน่ะ
ขาย
ขายผมก็ซื้อไง
โอ้ซื้อกับสแต็กหลายโพด
ย้ายร้านดีกว่ากู ทางไหนเนี่ย พากูไปซื้อแท็บเล็ตเนี่ยกูนัดร้านเขาไว้ดูวันที่นี่มัน โอ้นี่ไงวันที่นัดวันนี้จริงๆด้วย เอา ไอ้โต้ตังกูหายนี่หว่าไอ้ตามึงเห็นตังกูไหม
ไม่เห็นครับท่าน
ไม่เห็นใช่ครับ แต่กูว่าไอ้โต้เนี่ยเลยหนูมันล็อกแรก
ไม่มีครับผมไม่ได้เอาไปครับค้นได้ครับ
ไม่มีกูค้นตัวนะทางนั้นน่ะกูค้นตัวเลยนะอย่าให้เจอนะ เออพวกนี้
นี่ครับท่าน
ฮะ
ตังครับตังท่านครับ
โอ้ตังล่วง
ใช่ใช่ครับมันร่วงตรงนี้ครับ
มึง มึงเก็บได้
ใช่ครับท่าน
เออไอ้นี่ซื่อสัตย์ดีเว้ย นี่ไอ้โต้นี่ไว้ใจไม่ได้นะมึงนะ คราวหลังกูจะเอาไอ้ตามไปคนเดียวพอ เอ้เศรษฐี
หืม
ทำไมถึงตัดสินใจมาเลี้ยงอาหารกลางวันที่สุโขทัย
อ๋อพอดีผมชอบเมืองเก่าครับ
เมืองเก่าเมืองแก่ ที่ตีเศรษฐีชอบแบบนี้เหรอ
ครับ
แม่ค้ามีมีร้านขายหมากไหมครับเดี๋ยวนี้ จะซื้อไปจะซื้อไปฝากแม่
เกินไปวะนะ
มื้อนี้ท่านประธานมาขอเลขครับ เพิ่นพาโหนมานำมื้อนี้ครับ
ดูแลเจ้าให้ดีๆบ่ให้ผู้ใดเข้ามากำไกลในชีวิตเจ้า
เอาโหนไปใส่แล้วสะ
ที่ใจบ่เชื่อ
<laughs> มึงมาเร็วเลยเนี่ย โอ้ยคนละโหนกันแล้วเนี่ย ได้การวรอย
ทั้งทำอะไรนะ
ว่าจะพาท่านมาขึ้นกองฟอนครับท่าน
ขึ้นกองฟอนกูยังไม่ตาย
หยอกหยอกครับท่าน ว่าจะพาท่านมาขึ้นกองเฟืองครับ
กองเฟือง
ใช่ครับ
ภาคกลางเขาเรียกกองฟาง
ครับท่าน
มึงจะไปทำอะไร
ผมว่าจะเอาไปให้วัวครับท่าน
เอาไปวัว
ใช่ครับ
มึงจะใส่อะไรล่ะ
นี่ครับรถซุก
ฮะ
รถซุก
รถซุก
ใช่ครับท่าน
กูบอกแล้วพยายามพูดภาษากลางกับกูภาคกลางเขาไม่ได้เรียกรถซุก
ครับท่าน เขาเรียกอะไรครับท่าน
รถหนู
ฮะรถยุบ